ก็สวัสดีครับสำหรับนักสะสมแสตมป์ ก็วันนี้ก็จะมีแสตมป์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็เป็นแสตมป์เก่าของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 จัดว่าเป็นรัชกาลที่มีแสตมป์ออกมามากที่สุด และเป็นเกือบรุ่นท้ายๆเนาะ ของรัชกาลที่ 9 ที่ออกมา วันนี้มาเสนอขายให้ราคาไม่แพง ใบละ 1 บาทนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ไปสะสมเนาะหรือนักสะสมมือใหม่ ก็สามารถเลือกชมคลิปเก่าๆ หรือคลิปที่กำลังลงอยู่นี่ แล้วก็ทักมาได้นะครับว่าอยากได้แบบไหน เพราะสำหรับอิริยาบถของรัชกาลที่ 9 ก็มีมาให้ท่านเลือกมากมายนะ เพราะจัดว่ายุคสมัยของรัชกาลที่ 9 จัดว่าเป็นยุคสมัยที่เฟื่องฟูเรื่องแสตมป์เรื่องการคมนาคมขนส่งทุกอย่างนะครับ ก็ใครที่อยากได้ ก็ลองทักมาใต้โพสต์นะครับ ทักมาคุยมาถาม มาสอบหารุ่นที่ท่านอยากได้ก็ได้นะครับ ก็โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ